อยากไปกับแม่บ่หืม แม่ไปวัดเด้อ ฮะแม่ไปวัด อยู่บ้านเฝ้าบ้านเด้อค่ะเด้อ แน่ ตะลอยต่อยต่อยมาอีกแล้ว แม่ไปวัดลูกหึเดี๋ยวแม่ก็มาเด้อ เข้าใจไหม เฝ้าบ้านเด้อมันนี่เด้อ มันคือดำคีรีจะสิเฮ้ยมอมแมมแห้งหึ เฝ้าบ้านอยู่กับเอื้อยเด้อเข้าใจไหม เออเนาะ เว้าให้ฮู้จักความเด้อเข้าใจบ่ เดี๋ยวคุณแม่ก็มาจ้ะตอนนี้สายแล้วลูก แม่จะเข้าวัดตอนสายๆเด้อป่ะนี่เด้อ เข้าใจไหม อยู่บ้านเด้อ โอ้ยคีรี ไป เข้าห้องไปนอนในห้องเพิ่นไปซะเนี่ย เออ ดำคีรีจังซี่เขาก็ให้เข้าเฮือนเนาะ เฮ้ยไอ้ใจลอย ไอ้ใจลอยนี่ฮะ ดำคีรีเนี่ยเขาก็ให้เข้าเฮือนนี่ว่าจังได๋นี่เฮ้ย อืม เข้าใจไหมอยู่บ้าน เดี๋ยวแม่ก็มาเด้อ เดี๋ยวแม่มานะคะ เฮ็ดแอบอยู่ข้าง เฮ็ดแอบอยู่ตรงนั้นไหม เป็นตะคือขนาดเนาะ อุกปุกบ่ เฮ็ดแอบคือเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่ก็มา แม่บ่ได้ไปไสไกลดอก เมื่อวานแม่ก็ไปซื้อของเฉยๆทิ่มใจลอยไว้เครื่องมือพวก หื มื้อนี้ก็ไปต่ออีกแล้วมื้อนี้ เล็กๆน้อยๆบ่ได้ไปหลายลูกหึ ไม่ได้ไปไกลเลยเดี๋ยวก็มาลูกเดี๋ยวแม่มานะคะ กระจาย ไปกันเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายไปเข้าห้องไปพูนมาอีกตัวแล้ว <laughs> มาอีกตัวแล้วอ๋ออ๋อ อิสาขี้อิสาเนี่ยอ่ะอ่ะไปกัน อืม คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบสำเร็จแล้วจ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ ข้างนอกกับฝนตกค่ะตกตลอดเลย